น้องลิซ่าเจ้าแม่ Soft Power ทำนมหนองโพสะเทือนถึงบ้านใหญ่ของแบรนด์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นเรื่องเรียบร้อยค่ะ เมื่อน้องลิซ่าเต้นแล้วก็กินนมถุงโรงเรียนยี่ห้อหนองโพของโปรดซะด้วย ดื่มไปแล้วก็เต้นไปด้วยนะคะ เป็นนมถุงในตำนานวัยเด็กของใครหลายๆคน น้องก็ยังคงเลือกรสช็อกโกแลตคลิปนี้โดนโพสต์จาก IG ของพี่ก้อยที่เป็นญาติของน้องลิซ่าใน IG Story มาลงคลิปเต้นและก็ดื่มนมหนองโพไปด้วยกัน 3 สาว แคปชั่นเป็นภาษาไทยสุดน่ารักค่ะพี่ก้อยบอกว่าดื่มนมก่อนนอน เรียกว่าน้องลิซ่ากับนมช็อกโกแลตในของโปรดเลยทีเดียว ได้เห็นแบบนี้แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าน้องลิซ่านี่ไทยแท้แบบ 100%และก็หลายๆคนค่ะบอกว่าอยากให้น้องลิซ่าเนี่ยมา run วงการดาว TikTok เถอะแล้วก็เปิดแอคด่วนเลยค่ะ พร้อมสนับสนุนเต็มที่ งานนี้ค่ะต้องตุนด่วนๆนะจ๊ะแม่ๆจ๋าเพราะว่าน้องลิซ่าค่ะหยิบจับอะไรก็รู้ๆกันอยู่ค่ะว่ามักจะขาดตลาดโซเอาของหมดจริงๆนะไม่เชื่อก็มาชมกระแสตอนนี้กันค่ะ ขายหมดโซเอาขาดสต็อกหมดแผงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแอดเองค่ะก็ชอบสั่งผ่าน 7-Eleven เวลาสั่งผ่านแอป7ค่ะก็มักจะเลือกจ่ายผ่าน True Money Wallet คุณนะไม่แน่นะคะ ไม่นานนี้น้องลิซ่าอาจจะโดนดึงตัวมาเซเว่นไปเลยปะล่ะเพราะว่าแอดเองค่ะก็ยังมีหวังอยู่แถมน้องค่ะเรียกได้ว่าเป็นการโปรโมทฟรีนะคะเนี่ยสำหรับนมหนองโพก็ fever ไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งช่องทางสำหรับการไปตามหานมหนองโพแบบที่น้องลิซ่าค่ะ สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C Lotus ทุกสาขา อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเพจ Facebook account หลักของทางหนองโพเขาออกมาบอกกันแล้วค่ะ งานนี้ค่ะเมื่อกระแสดีขนาดนี้เดิมนมหนองโพนี่แอดก็ว่ามันอร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายิ่งน้องลิซ่านี่หยิบจับขึ้นมาแล้วก็บอกต้องเสียตังค่าโปรโมทแม้แต่บาทเดียวเลยนะแม่ ถ้าสมมติว่าแอดเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ในใจเนี่ยก็คงคิดว่าโอ้ในที่สุดก็ถึงคิวแบรนด์ของเราแล้วว่ะที่เจ้าแม่โซเอาเนี่ยเลือกหยิบจับขึ้นมานะคะ นอกจากสินค้าที่น้องลิซ่าหยิบจับเนี่ยมันจะต้องอร่อยจริงๆแล้ว ดวงก็ต้องมีด้วยนะเพราะว่านมค่ะมันจะมีอยู่หลากหลายยี่ห้อมาก เจ้าของแบรนด์ตอนนี้ค่ะ ก็คือคงจะเอ็นดูและก็ยิ้มไม่ไหวนะคะแต่ว่าล่าสุดทางเพจแอคใหญ่ของทางนมหนองโพก็คือมาบิ้วหนักมากจ้ะแม่เพราะมาขอบคุณน้องลิซ่าด้วย ตอนแรกเนี่ยก็มีการแชร์คลิปของน้องลิซ่าที่มาเต้นกับเพื่อนๆนะคะ บอกว่าพรุ่งนี้เช้าพุ่งตัวไปตามกันได้เลยนะที่เซเว่นบิ๊กซีโลตัสและท็อปทุกสาขา ต่อมาค่ะก็ยังได้แชร์โพสต์นี้นะคะ บอกว่าขอบคุณที่เลือกนมหนองโพนะวัยรุ่นนมช็อกห้ามพลาด กับนมถุงหนองโพ นมพาสเจอไรส์รสช็อกโกแลตเข้มข้นหาซื้อได้ที่เซเว่นบิ๊กซีโลตัสทุกสาขาแม่งานนี้ค่ะต้องพุ่งตัวด่วนแล้วนะคะแม่สงสัยทางเพจแอคใหญ่ของทางนมหนองโพค่ะ คงจะได้รับรู้ถึงแรงกระแทกระบบหลังบ้านนะสิว่าต้องเติมสต็อกหลายสาขาแน่ๆเลย เพราะว่ามีแววค่ะว่านมถุงรสช็อกโกแลตเนี่ยอาจจะขาดตลาดตามรอย Soft Power เจ้าแม่ลิซ่าได้เลยนะคะเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะน้องลิซ่าก็เคยลง IG Story ส่วนตัวของน้องค่ะ เป็นรูปถือถุงนมหนองโพเรียกว่าชอบเป็นชีวิตจิตใจนะคะ ก่อนอื่นค่ะต้องเล่าก่อนว่าสำหรับนมหนองโพค่ะก็เป็นหนึ่งในธุรกิจขององค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งองค์กรปัจจุบันมีชื่อว่าสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ซึ่งสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนอกจากจะผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นม ตามแนวพระราชประสงค์ของร 9 มากกว่า 50 ปีมาแล้ว นอกจากนี้ค่ะธุรกิจของสหกรณ์เขาก็ยังมีการเปิดร้านค้าต่างๆ ซึ่งธุรกิจของทางสหกรณ์ค่ะไม่ว่าจะมีร้านหนองโพคาเฟ่ร้านเดรี่ฮัทบริเวณด้านหน้าของสหกรณ์โคนมหนองโพเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์หนองโพด้วยให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา หรือว่ามาเที่ยวจังหวัดราชบุรีประมาณนี้ ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงโคนม ร้านค้าโครงการหลวง ร้านค้าสหกรณ์สถานีบริการน้ำมัน โรงงานผลิตอาหารสัตว์สินเชื่อและออมทรัพย์ ดังนั้นค่ะจะพาเพื่อนๆไปเปิดประวัติความเป็นมาเป็นไปค่ะก่อนที่จะมีสหกรณ์เกิดขึ้น และก็การกำเนิดนมหนองโพแบบที่น้องลิซ่าดื่มนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาค่ะ มันก็จะเป็นไทม์ไลน์เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆ ในเครือของสหกรณ์นมหนองโพแห่งนี้ค่ะสำหรับนมหนองโพค่ะมีประวัติความเป็นมาดังนี้ ถ้าไล่เรียงจากไทม์ไลน์กรมปศุสัตว์เนี่ยได้เปิดสถานีผสมเทียมขึ้นณตำบลหนองโพ เป็นสถานีผสมเทียมแห่งที่ 3 ของประเทศ ซึ่งการผสมเทียมได้รับความนิยมจากราษฎรมากขึ้นทุกปีทำให้มีจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมากขึ้นค่ะ ต่อมาพุทธศักราช 2511 เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจังหวัดราชบุรี มีการประสบปัญหาสถานที่จำหน่ายน้ำนมดิบค่ะทำให้เกิดความเสียหายแก่น้ำนมดิบและก็ประสบสภาวะการขาดทุนในการประกอบอาชีพบรรดาเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนำโดยผู้ใหญ่ใช้จันพิวัฒน์ได้เข้าทูลละอองธุลีพระบาทร9ค่ะ แล้วก็ถวายฎีกาปัญหาเกี่ยวกับความเดือดร้อนที่ไม่มีตลาดจำหน่ายน้ำนมดิบ เมื่อความได้ทราบถึงพระเนตรพระการพระองค์ค่ะ จึงได้พระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างโรงงานเพื่อแปรรูปน้ำนมดิบขึ้นที่บริเวณภายในสวนจิรดาพระราชวังดุสิตต่อมาค่ะจึงมีพระราชดำริให้มีการสร้างโรงงานเพื่อแปรรูปน้ำนมดิบที่ตำบลหนองโพต่อมาพุทธศักราช 2513 ค่ะนายทวิชกลิ่นประทุมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสมัยนั้น จึงได้ทูลเกล้าถวายเงินเพื่อเตรียมดำเนินการจัดตั้งโรงงานนมหนองโพและก็จัดซื้อที่ดินบริเวณตำบลหนองโพจำนวน 50 ไร่ เพื่อเป็นที่ตั้งโรงงานนมหนองโพ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9ค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งคณะกรรมการการสร้างโรงงานขึ้นโดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพิ่มจากเงินที่มีผู้ทูลเกล้าถวาย ต่อมาปีพุทธศักราช 2514 เมื่อวันที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 2514 คณะกรรมการศูนย์รวมนมและก็กลุ่มสมาชิกได้จัดให้มีการประชุมขึ้นและมีมติเอกฉันท์จึงได้ดำเนินการยื่นคำร้องขอจดทะเบียนเป็นสหกรณ์โคนมเมื่อวันที่ 5 เมษายนพุทธศักราช 2514 โดยชื่อว่าสหกรณ์โคนมราชบุรีจำกัดเป็นสหกรณ์ประเภทบริการค่ะ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2515 ค่ะวันที่ 9 มีนาคม 2515 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9และพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงงานนมหนองโพและก็ทรงกำหนดให้ดำเนินการบริหารโรงงานในรูปของบริษัทจำกัดใช้ชื่อบริษัทว่าผลิตภัณฑ์นมหนองโพจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีหม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์เป็นประธานกรรมการดำเนินการและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร 9 ทรงถือหุ้นใหญ่โดยได้พระราชทานเงื่อนไขไว้ด้วยว่าบรรดาเงินกำไรสุทธิที่บริษัทหาได้จากการจำหน่ายผลิตนมนั้นไม่มีการแบ่งกำไรให้แก่ผู้ถือหุ้นแต่ว่าให้ทางบริษัทเนี่ยนำกำไรสุทธิส่วนหนึ่งเข้ากองทุนสะสมเพื่อประโยชน์แก่การศึกษาของบุตรหลานสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมและก็สมาชิกสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้ส่งนมสดให้แก่โรงงานประจำค่ะเมื่องานของสหกรณ์โคนมเจริญก้าวหน้าตามวัตถุประสงค์สมาชิกของสหกรณ์ต่างก็มีความตั้งใจในหลักของสหกรณ์และก็หลักฐานมั่นคงจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้โอนทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยให้เป็นกรรมสิทธิ์ของสหกรณ์และก็ดำเนินกิจการในรูปของสหกรณ์ต่อไปตามพระราชประสงค์ค่ะต่อมาในปี 2020 ค่ะสหกรณ์โคนมหนองโพเริ่มขยายตลาดนมพาสเจอไรส์มากขึ้นตามปริมาณน้ำนมดิบที่รับเข้าต่อวัน ปี 2521 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9และสมเด็จพระเทพได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารผลิตพาสเจอไรส์พุทธศักราช 2523 สหกรณ์โคนมหนองโพได้ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่โดยติดตั้งเครื่องจักรผลิตนมระบบ UHT การดำเนินกิจการของสหกรณ์โคนมหนองโพเป็นไปด้วยความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วต่อมาปี 2529 สหกรณ์ได้ร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรีมีการจัดให้มีการสัมมนาครูและอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆเฉพาะจากเขตภาคกลางตะวันตกจากนครปฐมและราชบุรีรวม 7 จังหวัดเพื่อเน้นการชี้แจงนโยบายด้านการรณรงค์เพื่อการบริโภคนมและโครงการนมโรงเรียนปี 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9เสด็จพระราชดำเนินสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดเนื่องในโอกาสครบรอบ 15 ปีและเยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมต่อมาปี 2533 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร10เสด็จพระราชดำเนินแทนพระเจ้าอยู่หัวร9ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์โคนมหนองโพต่อมาค่ะปี 2540 กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีงบประมาณให้ก่อสร้างตลาดกลางผลิตผลการเกษตรเพื่อรับซื้อวัตถุดิบของเกษตรกรและสหกรณ์ในจังหวัดราชบุรีเพื่อให้เกษตรกรนำวัตถุดิบมาขายเพื่อนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ในราคาถูกและคุณภาพดีปี 2540 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดร้านค้าสหกรณ์อาคารทวิตกลิ่นปทุมและเยี่ยมชมกิจการของสหกรณ์ต่อมาค่ะปี 2542 สมเด็จพระเทพเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดตลาดกลางผลิตผลการเกษตรปี 2546 สหกรณ์โคนมหนองโพได้มีการขยายโรงงานผลิตภัณฑ์พาสเจอไรส์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารผลิตผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรส์ต่อมาค่ะปี 2552 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นพิพิธภัณฑ์หลังใหม่ในงานวันสหกรณ์แห่งชาติปี 2552 และครบรอบ 36 ปีสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดต่อมาปี 2562 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานเปิดงานฉลองครบรอบ 48 ปีสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์และเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานของสหกรณ์โคนมหนองโพต่อมาปี 2563 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นการส่วนพระองค์นำคณะแพทย์และพยาบาลทัศนศึกษา ณ สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ปัจจุบันตลาดกลางผลผลิตการเกษตรได้ใช้เป็นร้านค้าจำหน่ายสินค้าการเกษตรให้แก่สมาชิกสหกรณ์และสำนักงานฝ่ายส่งเสริมการเลี้ยงโคนม นี่คือประวัติความเป็นมาการจัดตั้งธุรกิจหนองโพค่ะ ซึ่งธุรกิจหนองโพค่ะมีมากมายนอกจากผลิตนมแล้วก็จะมีร้านหนองโพคาเฟ่ร้านแดรี่ฮัทศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงโคนม ร้านค้าโครงการหลวง สถานีบริการน้ำมันโรงงานผลิตอาหารสัตว์สินเชื่อและก็ออมทรัพย์อีกด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์นมของหนองโพค่ะเขามีมากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นม UHT ผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตค่ะ ผลิตภัณฑ์ไอศครีม หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ด มีหลากหลายให้เลือกสรร ซึ่งสำหรับนมถุงตราหนองโพขนาด 200 มิลลิลิตรที่น้องลิซ่าดื่มล่าสุดค่ะ ราคาปัจจุบันสำหรับที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็จะตกถุงละ 12.25 บาทค่ะ ดังนั้นค่ะแม่ๆ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนแล้วก็พุ่งไปเลยจ้าเดี๋ยวจะโซเอาก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ เรียกว่าดื่มนมหนองโพเนี่ยมันก็จริงๆ แบบที่น้องลิซ่าดื่ม
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my.